สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาปลูกต้นฝรั่งนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการโดยทั่วไปแต่ว่า ผมจะมาบอก เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการปลูกเพื่อให้การปลูกฝรั่งเนี่ยเติบโตได้ดีขั้นแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีกิ่งฝรั่งนะครับซึ่งกิ่งฝรั่งที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นกิ่งฝรั่งของ สายพันธุ์โอกินาวานะครับผมตอนกิ่งออกจากต้นแม่ที่ผมซื้อมาเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยนะครับก็ ผมจะใช้ ต้นนี้ในการปลูกเพื่อทำเป็นต้นตอแล้วก็พอโตมาแล้วเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนยอดเพื่อให้เขาได้เป็นฝรั่งสายพันธุ์ดีนะครับเนื่องจากฝรั่งโอกินาวานะครับเป็นเท่าที่ผมปลูกอยู่ที่สวนนะครับก็เป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่รากเดินดีนะครับแล้วก็ไส้เดือนฝอยไม่ค่อยรบกวนแล้วอีกอย่างก็คือว่าเวลาเราเสียบยอดหรือว่าเอายอดพันธุ์อื่นมาเปลี่ยนยอดเนี่ยครับเขาก็จะรับยอดได้ดีแล้วก็หาอาหารเลี้ยงยอดพันธุ์ดีนั้นได้เหมือนปกติเลยนะครับซึ่งบางท่านในการปลูกนะครับบางท่านที่เป็นกิ่งที่ยังไม่ได้ชำนะครับเป็นกิ่งตอนมาแล้วเนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าถ้าปลูกในช่วงหน้าร้อนเนี่ยให้ใช้กิ่งที่ชำเรียบร้อยแล้วนะครับค่อยปลูกแต่ว่าถ้าปลูกในช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่แดดไม่จัดนะครับหรือบางพื้นที่ที่แดดไม่ค่อยร้อนมากเนี่ยท่านก็สามารถปลูกกิ่งตอนได้เลยนะครับแต่ว่ากิ่งตอนนั้นก็ต้องมีรากเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ผมก็ชำมาได้ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะครับผมถึงปลูกเพราะว่าอัตราการปลูกกิ่งชำที่ชำเสร็จแล้วเนี่ยกับกิ่งตอนสดๆแล้วก็มาปลูกเนี่ยกิ่งชำนี่จะสามารถปรับตัวได้ดีเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีรากที่พร้อมจะเดินแล้วนะครับแต่ว่าถ้ากิ่งตอนนี้เราต้อง รอสักพักนะครับเพื่อให้รากเขาเดินแล้วก็เขาถึงจะแตกยอดแตกใบออกมาอีกทีหนึ่งครับต่อมานะครับในการขุดหลุมที่จะปลูกครับผมก็แนะนำว่าในการปลูกฝรั่งเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ผมนำเรียนก็คือว่าในการปลูกฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนการปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับบางท่านบางอาจารย์ก็บอกว่าในการปลูกต้นไม้เนี่ยแทบทุกชนิดเนี่ยให้ขุดหลุมลึกๆแต่ปลูกให้ตื้นนะครับแต่สำหรับฝรั่งเนี่ยก็ใช้สูตรนั้นก็ได้นะครับแต่ ถ้าท่านใดที่ไม่อยากขุดหลุมให้ลึกนะครับก็ขุดหลุมให้ในระดับที่พอกับ ต้นที่เราจะปลูกนะครับในระดับนี้นะครับที่ผมเอาตั้งให้ดูนะครับ ให้ดินบนปากถุงเนี่ยนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันกับพื้นดินหรือว่าสูงขึ้นมานิดหน่อยก็ได้นะครับไม่เป็นปัญหากรณีที่เราปลูกฝรั่งเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากง่ายก็คืออาจจะไม่ต้องขุดหลุมลึกก็ได้ในการปลูกเนี่ยให้ปลูกในระดับที่ตื้นขึ้นมาแล้วก็ให้ระดับดินบนปากถุงเนี่ยให้ระดับดินตรงนี้นะครับโผล่ขึ้นมาเหนือผิวดินประมาณสัก2ข้อมือจะเป็นการดีเนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะหากินในระดับที่ ไม่ลึกมากจากผิวดินนะประมาณสักไม่เกิน15 เซนนะครับเท่าที่ผมขุดดูรากนะครับในช่วงนี้นะครับรากที่เขาใช้หาอาหารพวกรากฝอยรากแก้วอะไรพวกนี้ครับเขาจะอยู่ในระดับประมาณนี้ครับแต่รากที่เป็นรากหลักเนี่ยเขาก็จะยังลงลึกไปในพื้นดินลึกพอสมควรนะครับแล้วแต่อายุของต้นครับสำหรับฝรั่งครับ ในการปลูกนะครับเริ่มแรกผมก็จะเทน้ำใส่หลุมนี้ไปเลยนะครับ ครับ ในการเทน้ำใส่หลุมเนี่ยเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะปลูกในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าหนาวนะครับยกเว้นในช่วงหน้าฝนเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเทน้ำแบบนี้ก็ได้ ถ้าปลูกในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยให้ท่าน เทน้ำใส่หลุมแบบนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราเทน้ำแบบนี้น้ำก็จะได้หลุมเนี่ยก็จะได้ชุ่มเปียกด้วยน้ำก่อนที่เราจะปลูกเวลาเราปลูกฝรั่งลงไปเนี่ยนะครับหรือต้นไม้อื่นๆเนี่ย ต้นไม้ก็จะได้รับน้ำอย่างเต็มที่นะครับไม่เหมือนเราปลูกแล้วเนี่ยค่อยรดนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราปลูกแล้วค่อยรดเนี่ย เรากลบดินเสร็จถ้าน้ำเราน้อยเรารดเนี่ยกว่าน้ำจะซึมจากหน้าดินลงสู่ด้านล่างเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็จะทำให้น้ำเนี่ยระเหยไปได้นะครับส่วนในเรื่องของการรองพื้นนะครับถ้าท่านใดที่ได้กิ่งตอนที่รากเดินดีแล้วเนี่ยนะครับท่านจะรองพื้นหรือไม่รองพื้นก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้า ได้กิ่งที่ รากยังอ่อนอยู่เนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ให้รองพื้นนะครับเนื่องจากว่า สารอาหารที่มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ย ชะงักได้เนื่องจากความร้อนจากสารอาหารหรือจากปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยเคมีที่เรารองพื้นไปนะครับช่วงแรกถ้าเป็นไม่ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องรองพื้นก็ได้นะครับเพราะว่าเราใส่ปุ๋ย หรือใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกทีหลังก็ได้ครับหลังจากนั้นเราก็ เอาถุงลงนะในการแกะถุงก็แกะถุงแบบนี้เลยนะครับเราก็เอาถุงตัวนี้นะครับไว้ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับจากภาพเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าเวลาเราใส่น้ำลงไปเนี่ยน้ำก็จะซึมเข้าไปในตุ้มดินที่เราปลูกนะครับของฝรั่งเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ รากฝรั่งเนี่ยได้รับน้ำอย่างชุ่มชื้นในช่วงระยะแรกนะครับทำให้ต้นที่ปลูกเนี่ยไม่ค่อยเหี่ยวนะครับในช่วงแรกครับ หลังจากนั้นเราก็กลบดินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ปลูกในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำดินเนี่ยพูนขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่สูงจากหน้าดินเก่านะครับหน้าดินของตุ้มของกิ่งฝรั่งที่เราปลูกเนี่ยประมาณสัก1ข้อมือนะครับประมาณนี้ นะครับให้สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับทำเป็นหลังเต่าขึ้นมาเลยครับ เพื่อว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้าน้ำขังเนี่ยรากของเขาอาจจะเน่าได้นะครับในปลูกในช่วงแรกๆนะครับก็ทำเป็นหลังเต่าขึ้นมาแต่ว่าถ้าในช่วงหน้าแล้ง ครับเมื่อทำเป็นหลังเต่าแบบนี้แล้วนะครับหน้าแล้งเนี่ยการรดน้ำอาจจะทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยได้รับน้ำไม่เพียงพอเนื่องจากว่า เขามีระดับลาดชันลงมานะครับทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาด้านล่างครับสำหรับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยท่านก็ทำคันดินรอบๆต้นไว้เลยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยความลาดเอียงของหลังเต่าเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยอาจจะไม่ซึมลงด้านล่าง มากเท่าไหร่นะครับเราก็ทำคันดินรอบต้นไว้นะครับเพื่อว่าน้ำจะได้ขังอยู่ภายในนี้แล้วก็ทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยได้รับความชุ่มชื้นอย่างเพียงพอครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาน้ำมารดอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้ความชุ่มชื้นในช่วงแรกๆแล้วก็ ในช่วงกลางวันเนี่ยพอหลังจากที่เราเอาน้ำลงไปแล้วครั้งหนึ่งปลูกเสร็จแล้วก็เอาน้ำรดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยได้รับความชุ่มชื้นอย่างเพียงพอนะครับ หลังจากที่เราลงดินไปแล้วประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีก็ให้แต่น้อยนะครับปุ๋ยเคมีก็แนะนำให้ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับโดยในระยะแรกเนี่ยนะครับสำหรับปุ๋ยเคมี ไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยมีความร้อนสูงนะครับถ้าใส่ไปเยอะหรือว่าใส่ไปในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะทำให้ต้นฝรั่ง เหี่ยวหรือตายได้นะเนื่องจากว่าได้รับปุ๋ยมากเกินไปนะครับที่แนะนำในช่วงแรกๆก็คือว่าถ้ามีปุ๋ยอินทรีย์พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลสัตว์ให้ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์พวกนี้นะครับ ในการที่จะใส่ในช่วงแรกๆแล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยไม่แนะนำให้ใส่มูลสัตว์ที่เป็นมูลสัตว์ที่สดๆนะครับเนื่องจากว่ามูลสัตว์สดๆเนี่ยเขาจะมีความร้อนอาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับต้องเป็นมูลสัตว์ที่แห้งแล้วนะครับ ผมจะพามาดูฝรั่ง โอกินาวานะครับที่ผมตอนกิ่งเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็ทาบกิ่งฝรั่งกิมจูแดงเบอร์5นะครับมาปลูกต่ออีกที่หนึ่งครับอันนี้เป็นฝรั่งที่ผม ลงปลูกไว้นะครับด้วย บนกิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวาเนี่ยลงปลูกได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ปลูกในระดับที่ บนผิวดินเลยนะครับอันนี้ ผมก็เอาดินมากบเลยนะครับ ผมอันนี้ตัวนี้ผมไม่ได้ขุดหลุมก็เติบโตดีเหมือนกันครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับเขาก็ แตกยอดแตกใบได้พอสมควรครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแบ่งปันความรู้ในการปลูกต้นไม้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ